จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID-19 กระทรวงแรงงานได้ขยายระยะเวลาการต่อใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID-19 ที่มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ซึ่งรัฐบาลได้มีมาตรการป้องกัน โดยให้ปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยง หรือสถานที่ที่มีประชาชนเป็นจำนวนมากชั่วคราว ส่งผลให้นายจ้างที่ต้องพาแรงงานต่างด้าวมายื่นขอรับใบอนุญาตทำงาน ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด กระทรวงแรงงานได้ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาด โดยออกประกาศกระทรวงแรงงาน ปรับปรุงรูปแบบการดำเนินการของศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ และเพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินการในศูนย์ คณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการการทำงานคนงานต่างด้าว จึงมีมติเห็นชอบมาตรการให้แรงงานต่างด้าวและผู้ติดตามสามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไปได้ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และให้แรงงานต่างด้าวสามารถทำงานได้ต่อไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้กระทรวงแรงงานออกประกาศกระทรวงแรงงานเพื่อผ่อนผันให้แรงงานที่การอนุญาตทำงานสิ้นสุดสามารถอยู่ต่อไปได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บัญชีรายชื่อที่กรมการจัดหางานออกให้แทนใบอนุญาตทำงานไปพลางก่อน และกระทรวงมหาดไทยออกประกาศกระทรวงมหาดไทยเพื่อผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวที่ได้รับการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ยกเว้นค่าเปรียบเทียบปรับการอยู่เกินกำหนด สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์ได้แจ้งขั้นตอนการดำเนินการต่อบัตรทำงานคนต่างด้าว
ก็จะมีขั้นตอนนะครับที่ท่านจะต้องเนี่ย มาลงทะเบียนนะครับ ตัวที่ลงทะเบียนทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย แล้วก็พิมพ์เป็น name list ออกมา แล้วหลังจากนั้นท่านจะต้องไปตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็ จ่ายเงินค่านะครับ อนุญาตทำงานและวีซ่า แล้วก็ไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อตีตรานะครับ หลังจากนั้นท่านก็ต้องยื่น คำร้องขอตทสองหรือใบอนุญาตทำงาน ครับ ซึ่งจะมีค่อนข้างหลายกระบวนการ และหลังจากนั้นนะฮะ มีขั้นตอนหนึ่งก็คือไปทำบัตรที่กรมการปกครอง อยากจะเรียนอย่างนี้นะฮะเนื่องจากว่า มีขั้นตอนค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอน ต้องเริ่มนะครับ เริ่มที่จะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรก ก็จะเรียนฝากว่านะครับสำหรับพี่น้องชาวนครสวรรค์นะครับ ที่จ้างแรงงานต่างด้าวอยู่ ก็ขอนะครับเชิญชวนเนี่ย เร่งดำเนินการนะครับ ถ้าท่านทำไม่ได้นะครับ ก็มาที่สำนักงานจัดหางานนครสวรรค์นะครับ เราจะทำให้ท่าน
โดยกระทรวงแรงงานออกประกาศกระทรวงแรงงานเพื่อผ่อนผันให้แรงงานที่การอนุญาตทำงานสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถทำงานได้ต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ยังขยายอายุใบรับรองแพทย์ให้มีอายุ เก้าสิบ วัน โดยจะนำผลการประชุมเข้าสู่การพิจารณาของครม.ต่อไป ทั้งนี้ค่ะขอให้นายจ้างเจ้าของสถานประกอบการได้ติดตามข่าวสารจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป สิริพรวัฒนสุวกุลสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์รายงาน